โอเค
ไอ้เป็นซอยจีนแบบปุ่นอะ ฝั่งซอย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเบนซ์นะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูที่อร่อยอร่อยกินกันกลางทุ่งกันไปทำกันเลยนะครับ วันนี้ เมนูพล่าหมูนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาหมูเข้าไปคั่วก่อน หรือว่าไปจี่ก่อนนะครับ จะจี่แบบไร้น้ำมันนะครับ มีกระดูกด้วย เราจะใส่ผงปรุงรสลงไป นิดหน่อยครับให้มันมีรสชาตินะฮะ
โอ้โหเห็นน้ำมันมาแล้ว
แล้วก็มีคำถามมา ผงปรุงรสกินได้วันละเท่าไหร่
เพิ่นตอบโม้แล้วมันยังแบบ ท้ายเฉลยมันต้องเดียวละ
ตอบว่า
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
ถุงหนึ่ง
ช้อนยังช้อนยังอ่ะ
ช้อนชามช้อนชาม
ช้อนชาม ช้อนชา ช้อนชามใบ
ช้อนชาม
วันหนึ่งกินได้อยู่2ช้อนชา
แล้วก็ตายทันที
ต่อ1วันนะ ต่อ1วันจะกินได้1ช้อนชา เพราะว่า เหมือนเรากินเกลือเข้าไปอ่ะ กินเกลือเข้าไปเยอะเกิน ร่างกายมันสามารถรับได้ นั่น
ไม่ทำอะไรยางนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาเตรียมเครื่องยำของเรานะครับมันก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดง ผักชีเป็นผักชีไทยกับผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็มะนาวนะครับแล้วก็ใบมะกรูดตอนนี้ฮะเดี๋ยวเรามาซอยกันเลยครับ นะครับตอนนี้นะครับก็เราย่างหมูเรียบร้อย เราจะเอาขึ้นแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาไปซอยนะฮะซอยมาซอยยิกนะฮะ เราจะเอาขึ้นกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูนะครับมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับบางๆเนาะ มันจะเอามาทำ เขาเรียกว่าผ้าหรือว่าส้าแบบ คนเมืองเนาะ ง่ายๆ วันนี้นะครับเราจะคลุกในกระทะนะครับ ว่ากระทะใหญ่นิดนึงนะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องลงไปนะครับ หอมแดง ไข่ใบมะกรูด ตามด้วย นี่ฮะพริกลาบลุงอินนะครับ ชอบเผ็ดนิดนึงก็ใส่เยอะๆนะครับ ตามด้วยน้ำปลา นิดหน่อย ทำการคนครับ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับมีดไม่ค่อยคมนะครับ จากนั้นบีบมะนาวครับ มะนาวลงไป ตามความชอบนะครับชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มันจะใส่ไปประมาณ4 กลีบนะครับหรือประมาณลูกหนึ่งเนาะ ก็ตามด้วยผักชี เยอะหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้าย ผงปรุงรสนิดหน่อย เพิ่มรสชาตินะครับ หรือจะเป็นผงนัวก็ได้ ชูรสก็ได้เนาะ แต่คนเมืองเมืองเขาก็จะกินชูรส อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้ครับพร้อมรับประทานนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกันนะครับ
ไอ้เป็นซอยจีนแบบกูดอะ ฝั่งซอย
จะบอกว่ามันจะ เปรี้ยวเค็ม นิดๆนะครับให้จะมีกลิ่นหอมมะนาวแล้วก็ กลิ่นหอมของพริกลาบ มีความเผ็ดหน่อยๆอร่อย
กินปุ๊บนี่หูเลยจิ้นหมูอ่ะ มีเสียงหมูฮ้องอุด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  อุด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  อุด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 